สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam นะครับแล้วก็เพื่อนๆใน Facebook ด้วยแล้วกันนะครับ MC Ford สวัสดิ์แคทนะครับผมวิชาสัจจะกจรจิตเนี่ย เป็นคลิปแรกแล้วกันนะครับเห็น เขาใช้ Socialcam กันเยอะนะครับมี ต้นแบบจากอะไรนะพี่แอล <laughs> พี่แอลโอรสจากพี่เนวัดดาวนะครับเลย เอา มาดัดแปลงแล้วกันนะครับเดี๋ยว ต่อจากนี้ไปนะครับก็เข้าสู่ช่วง เรียกว่าอะไรการแข่งขัน ฟุตบอลนะยามาฮ่าลีกวันนะครับของทีมนครราชสีมา FC หรือว่าสวาทแคทแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้วันที่31ธันวาคมเดี๋ยววันที่6มกราคมอาทิตย์หน้าเนี่ยก็จะ ลงทำการแข่งขันกับ BC เทโรนะครับเป็นแมตช์อุ่นเครื่องนะครับที่สนาม80พรรษาก็ได้ข่าวว่า จะใช้เสื้อพูม่านะใช้เสื้อพูม่าที่เป็นเสื้อแบบใหม่นะซึ่งผมเองก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับจะใช้ลงทำการแข่งขันในวันนั้นด้วยนะครับก็ ส่วนขายก็น่าจะเป็นต้นเดือนกุมภานะให้กับแฟนบอลได้จับจองซื้อหากันนะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่31ธันวาแล้วนะเป็นวันส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่นะครับก็สำหรับท่านใดที่มีแผนจะไป เลี้ยงฉลองกันที่ไหนก็ขับรถด้วยความระมัดระวังแล้วกันนะครับเพราะว่า เห็นว่า7วันอันตรายนี่แค่ผ่านไป 3-4 วันนี้ตายเยอะแล้วนะครับ ตายไป100 กว่าโคราชรู้สึกจะตายไป5 คนนะครับก็ฝากดูแลตัวเองด้วยแล้วกันขับรถขับลานะครับท่านใดที่ไม่ได้ออกไปไหน นั่งดื่มนั่งกินอยู่ที่บ้านก็ขอให้มีความสุขกับวันปีใหม่นะครับที่จะมาถึงในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับก็ ถือโอกาสตรงนี้นะครับขออวยพรให้กับ พี่ๆน้องๆนะครับชาว Socialcam แล้วก็พี่น้องใน Facebook ทุกท่านเลยก็มีความสุขความเจริญนะครับคิดหวังสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาด้วยแล้วกันครับอยากได้เงินก็ได้อยากได้ทองก็ได้นะครับก็ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะตลอดปี 2556 แล้วก็ตลอดไปด้วยแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวอันนี้จะเป็นช่องทางอีกหนึ่งช่องทางนะที่จะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับทีมฟุตบอลสวัสดิ์แคท นครราชสีมา FC นี่แหละเพราะว่า ในการพิมพ์เป็นตัวหนังสือลงไปบางครั้งอาจจะ ไม่ได้อารมณ์ที่ชัดเจนนะครับก็ใช้ Socialcam นี่แหละนะใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์สักนิดนึงแล้วกันนะครับหลายคนชอบว่าเห็นกดไลค์แต่เพจ อะไรนะรูปโป๊ะอะไรกันอะไรเงี้ยจริงๆไม่ใช่กดตามเขานะครับ <laughs> ยังไงก็มีความสุขมากๆแล้วกันนะครับในวัน ขึ้นปีใหม่นะครับยังไงก็เดี๋ยวพบกันน่าจะ โพสต์คลิปอีกทีหนึ่งประมาณวันที่5นะครับเดี๋ยวจะมาพูดวันที่5มกราคมนะจะมาพูดถึงความพร้อมเกี่ยวกับ ทีมสวัสดิ์แคทว่ามีใครไปใครมาใครอยู่ใครไม่อยู่บ้างนะย้ายมาจากไหนอะไรยังไงมีทั้งหมดกี่คนนะครับเดี๋ยววันนั้นจะ เอารายละเอียดมา พูดให้ฟังแล้วกันวันนี้ก็ขอบคุณมากครับแล้วพบกันคลิปหน้าขอบคุณครับ